สวัสดีครับ ผมนายแพทย์อรรถวุฒิ ลิมแสงรัตน์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของฮอร์โมนเพศชายนะครับ หรือที่เรียกว่า Testosterone นะครับ โดยฮอร์โมนตัวนี้นะครับก็มีผลอย่างมากนะครับต่อร่างกายของผู้ชายนะครับ ทั้งในเรื่องของการเจริญของร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมวลกระดูก มวลกล้ามเนื้อ การสร้างเม็ดเลือดแดงนะครับ รวมไปถึงสุขภาพทางเพศอีกด้วยนะครับ เมื่อตอนที่เราเข้าสู่วัยรุ่นนะครับ จะมีระดับของฮอร์โมน Testosterone หรือฮอร์โมนเพศชายในปริมาณที่สูงนะครับทำให้เด็กชายนะครับ มีร่างกายเปลี่ยนแปลงไปเข้าสู่วัยหนุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมวลกล้ามเนื้อที่มากขึ้นนะครับ การขยายตัวของอวัยวะเพศนะครับ หรือลูกอัณฑะนะครับ แล้วก็มีขนตามบริเวณต่างๆในร่างกาย รวมถึงเริ่มเกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นมา แต่เมื่อเราเข้าสู่วัยกลางคนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออายุ 40 ปีขึ้นไป ปริมาณของฮอร์โมน Testosterone นะครับ จะมีปริมาณที่ลดลงปีละ 1-2% โดยเฉลี่ยนะครับ เมื่อปริมาณฮอร์โมนเหล่านี้ลดลงนะครับ ก็จะเกิดอาการต่างๆขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการอ่อนเพลีย รู้สึกหมดความสนใจทั้งในเรื่องของกิจกรรมทั่วไป และกิจกรรมทางเพศ ในบางท่านนะครับ อาจจะมีเรื่องของการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศตามมาด้วยครับ ทั้งนี้นะครับ ปริมาณของฮอร์โมนเพศชายเนี่ยจะลดลงมากหรือน้อยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละท่านด้วยนะครับ หากท่านใดนะครับที่มีอาการเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหงุดหงิดง่าย มีอาการอ่อนเพลียโดยไม่ทราบสาเหตุ มีความรู้สึกทางเพศลดลง รู้สึกว่ามวลกล้ามเนื้อลดลง หรือว่ามีอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ก็แนะนำนะครับให้เข้ารับการตรวจระดับฮอร์โมนเพศชายในเลือดนะครับ โดยช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะได้ผลที่แม่นยำนะครับ ก็คือช่วง 7 โมงเช้าหรือไม่เกิน 11 โมงเช้าเท่านั้นนะครับ เมื่อได้ทราบแล้วนะครับว่าระดับฮอร์โมนเพศชายมีปริมาณน้อยนะครับ ทางแพทย์ก็จะแนะนำการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ต่างๆ เพื่อช่วยทำให้ระดับฮอร์โมนเพศชายเนี่ยสูงขึ้นตามธรรมชาติ รวมถึงการใช้ฮอร์โมนทดแทนได้อีกนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ให้ติดต่อมาทางช่องทางด้านล่างนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ